สมองถูกกระแทกอย่างรุนแรง มีอาการแอมนีเชีย สูญเสียความทรงจำ จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร หนูจะเอาอะไรล่ะฮะ จะไปไหน
หนูอยากไปเข้าห้องน้ำค่ะ
พยาบาลครับ คนไข้จะเข้าห้องน้ำ
สักครู่นะคะ
ค่อยๆนะ
โอ๊ย
ค่อยๆนะ